สงกรานต์ สองศูนย์สองสี่ เออแต่รถ นี่แถวบ้านนอกรถอย่างเยอะ นั่นน่ะ โอ้บ้านนอกมีเบนซ์ G-Class วิ่งด้วย โอ้ my god <laughs> คือรถใครเนี่ย เศรษฐีที่ไหนมาวิ่งแถวนี้นะ อ่าคุณพี่จะไปไหนคะ โอ้โห G-Class ป้ายแดงด้วย รถตำรวจช้า <laughs> เจอ G-Class แซงเลยรถตำรวจบันขาม <laughs> ตามไปดูสิรถใคร อืม ป้ายแดงกรีด กรีด กรีด แม่ มันช่างมีความสุขซะเหลือเกิน G-Class โอ้ยจะไปไหนนะ จี สี่ร้อย จำจำ น่าเห็นรถเนี่ยสงกรานต์กันเนี่ย อู้ ไป ติดอยู่ในเมือง ใครก็ไปเล่นอยู่ในเมือง มาตอนนี้มีแต่รถแห่เข้าเมืองกัน โอ้ขัน <laughs> อาวุธหล่น โอ้ งั้นเราจะกลับเข้าบ้าน ยังไงเนี่ย อู้ โอ้ขาโจ เยอะแยะเลยวันนี้ เฮ้ยสองสาวจะไปไหนกันจ๊ะ <laughs> อ้าวคันนั้นพังซะแล้วควันขาว โอ้ เยี่ยมเยี่ยม โอ้ <laughs> ควันขาวซะแล้วเซ็งเลย ดันจัด <laughs> แน่ใจเอาจริงสองสาวเนี่ย <laughs> เอาตาม เห็นสาวแล้วกรี๊ดตาม ไปตามตามตาม <laughs> สองสาวนี่เอาจริง สนุกกันจริง โอ้ยคึกคักจริงๆรถติด แย่ละ กูจะไปยังไง ติดเป็นตังเมแน่เลย โอ้โห มีทุกรูปแบบ กำลังจะหลั่งไหลไปติดกันในเมืองครับ โอ้โหอันนี้มันกว่า นี่อันนี้แม่โจ๊ะคึมซึม อันนี้ฮะ โอ้ แม่ จริงๆเอา อันนี้ธงประเทศไหนอีก โอ้โห สีสันแม่จะประคุณเลย บ้า แน่นอนจัง แน่นเปรี้ย เอา เข้ามานี่เมื่อไรจะถึงบ้านทีจี อืมอืมอืม อืม อืม แม่มารอบนอกก็ดูที่จะ น่าจะโออยู่